แช่แดง ได้มาแล้วนะครับกับ tarp Coleman นะครับ รุ่น Hexa Light ทู นะ อันนี้ก็ได้ข่าวว่าหาของยากเหมือนกันนะครับ พอๆกันกับ Coleman ตัว Touring Dome แอล เอ็กซ์ นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเซตสีเดียวกันกับ Coleman Touring Dome แอล เอ็กซ์ ตัวเอเชียนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยเพิ่งได้ของมา ตื่นเต้นอ่ะ อ๋อ บอกว่า light นะ แต่ก็ไม่ light เท่าไหร่นะ น้ำหนักก็อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด กิโลนะครับ ตามสเปคนะ
ไซส์ก็คือสี่เมตรยี่สิบคูณสี่เมตรยี่สิบแล้วก็ความสูงความสูงหลังกางขึ้นไปนะครับ โดยใช้เสาของ tarp นะสูงสองเมตรยี่สิบนะครับ ตามสเปคที่เขาเขียนไว้ตัวนี้ก็เป็นสเปคญี่ปุ่น
นะครับ ตัวนี้นี่เลย มีมาพร้อมกระเป๋า Hexa Light ทู จาก Coleman เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะกางยากง่ายแค่ไหน แล้วข้างในมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เอา เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างใน Coleman เขาให้อะไรมาบ้างนะ
มันก็จะเป็นตัวล็อกนะครับบีบแล้วก็เปิดหนึ่งถุง นี่ยังไม่ได้ตัดเชือกเลย ก็ มีคู่มือ
ข้างในก็จะเป็น tarp นะ ตัว tarp ตัว tarp นี้จะเป็นสี olive ป่ะ สี olive สีเขียว olive นะครับ มันจะเป็นเซตเดียวกันกับอ่า ตัว Coleman Touring Dome แอล เอ็กซ์ นะครับ สีเดียวกันเด๊ะเลย เป็นสีเดียวกันกับตัว ที พี ด้วยใช่ไหม ตัวที่เป็นกระโจมเนาะ เดี๋ยวเรา อ่ะ ดูข้างในเขามีอะไรมาคิดว่า มีถุงใหญ่หนึ่งถุง ตัวนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นเสา tarp นะครับ อาจจะหนักนิดนึง นี่เสา tarp เป็นเสาเหล็ก แล้วก็มีตัวสปริง ตัวนี้เป็นสลิงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน เขาให้มาสองเสา สองชุด อีกถุงหนึ่ง อีกถุงหนึ่งก็จะเป็น แต่สี่มัดเนี่ยจะเป็นมัดเล็ก แล้วก็จะมีมัดใหญ่อีกตัวหนึ่ง สองมัด อ่ะ สมอ สมอก็จะเป็นตัวสมอพลาสติก สมอไฟเบอร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีแปดตัว มีให้มาแปดตัว เดี๋ยววันนี้เราจะกางโดยใช้อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ เฉพาะในถุงนะครับ เนี่ย เดี๋ยวมาดูที่ตัว tarp กันนะ ตัวนี้ไซส์ สี่เมตรยี่สิบคูณสี่เมตรยี่สิบนะครับ เป็นรูปหกเหลี่ยมนะ มันจะมีสอง สองด้านนะ มันจะมีโลโก้ Coleman แล้วก็มีรุ่น Hexa Light ทู นะ อันนี้ ยู วี Pro นะจ๊ะ อันดับแรกวิธีกางเราก็กางออกไปก่อน คือไม่ สีสวยอะสีแบบ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเชือกตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กสี่ตัวเนี้ย มัดที่ขอบก่อน ขอบทั้งสี่ด้านของตัวตัว tarp นะ
ก็เทคนิคการกางก็แล้วแต่ละคนนะคะ
อันนี้ตัวสั้น ใช่เทคนิคของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันแต่อันนี้คือเราจะมัดใส่กับตัวหูที่เขาให้มาเลย นี่ตัวนี้หู หรือหรือบางคนก็ร้อยเข้าไปในรูนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืม
ไม่ผิดระเบียบอะไร
แต่ถ้าไม่ลอยใส่รูเพราะว่าบางคนอาจจะมีเสาเอาไว้
ใช่
ตั้งได้อีกก็ได้
ใช่ อันนี้เดี๋ยวเราจะมัดแบบคร่าวๆนะครับแล้วแต่เทคนิคของใครของมันเนาะ ไม่ทีก็แบบดึงเฉียงไว้รอเลยจะได้ขึ้นเสาง่ายๆนะ คราวนี้ก็จะมีเชือกตัว ยาวตัวนี้นะ ตัวนี้เขาให้มาเป็นเชือกตัวยาวตัวยาวนี้เอาไว้มัดสำหรับ ตรงกลางนะครับ วิธีมัดก็คือง่ายๆนะแบ่งครึ่งก่อน อ่ะอันดับแรก
เขาแบ่งมาให้แล้ว
เขาแบ่งมาให้แล้วนะแบ่งครึ่งก่อนนะครับ แล้วก็มัดที่หูตรงนี้เหมือนเดิมตรงนี้แบ่งครึ่งก่อนนะอย่าลืมแบ่งครึ่งนะ อ่า โอเค แล้วก็ดึง
ยาวมาก
ยาวมากให้มายาวมาก ตัวนี้เขาจะให้หูตัวที่เป็นหูรูดมานะ อันนี้เดี๋ยวเรารูดไว้ก่อน เขาให้ยาวมากเลยอะแบบ รูดมาไว้สักครึ่งหนึ่งเนาะประมาณนี้ รูดมาไว้ก่อน ตรงนี้ก็เหมือนกัน
ครึ่งหนึ่งก็ยังยาว
ครึ่งนึงก็ยังยาวอยู่ก็ไม่เป็นไรเขาเผื่อไว้ไงแบบ รูดมาก่อน ครึ่งหนึ่ง นี่นะ ดูนะเราจะปัดสมอในลักษณะประมาณนี้ ตรงตรงตัวกลางเนี่ยเราจะคราวนี้เราจะมาลงสมอ ลงสมอกันก่อนเลยนะครับสมอเขาให้มาทั้งหมดแปดตัว นะครับเดี๋ยวลงสมอเลย ไม่รู้จะตกลง นี่ต้องมีอุปกรณ์ช่วย ตอกสมอแล้วก็เอา ปลายเชือกร้อยเข้าไปนะครับ คราวนี้เราก็มาดูที่เสานะครับ เสาที่เขาให้มา สองต้น ต้นบักเอฟเลย ต่อ ต่อไว้ก่อนนี่มีสองต้น ไป มันจะมีรูนะตรงนี้ เห็นปะเป็นรู แล้วก็สอดเข้าไปเลย อันนี้ถ้ามันตึงมากแล้วก็ลดลง กลับกัน โอเค นี่มันจะเป็นทรงแบบนี้ก่อน ครับแล้วอีกรูอีกฝั่งนึง สับตัวที่เป็นอลูมิเนียมครับ
อ่า
สับเชือกอย่างนี้แล้วก็ดึง อ่ามันจะตึงเห็นไหม
ใหญ่มากค่ะ ได้ทั้งครอบครัว
แล้วเราก็มาตึงตัวนี้ออกนะ เป็นไง ปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยใช้เวลากางประมาณห้านาที นะครับตรงนี้ก็กางสบายๆ ขนาดก็กำลังดีสามารถเอา accessory เข้าไปไว้ข้างในนะครับแล้วก็ใช้งานได้ เป็นพื้นที่ค่อนข้างจะแบบโอ้
ยืนได้เลย
ยืนได้นี่ มันคือมันสูงสองเมตรยี่สิบคือเสาต้นนี้นะแต่ตรงนี้มันจะตกท้องช้างมานิดนึง วัสดุตรงนี้เขาจะซีลนะครับซีลตะเข็บตลอดแนว นี่มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ ตรงนี้ตะเข็บตะเข็บเขาเย็บอย่างดีเลยแล้วก็จะมีตะเข็บวิ่ง ตรงนี้ตลอดแนวเพื่อแบบ ให้ช่วยในการแบบดึงรั้งนะครับ แล้วก็ตะเข็บตรงนี้ ตะเข็บตรงนี้ดียังไงหนึ่งทำให้มันเป็นทูโทนสองถ้าสมมติว่า ผืนสีขาวมันขาดนะมันจะขาดขึ้นมามันจะชนแค่ตรงนี้แล้วเราก็สามารถซ่อมเฉพาะแผ่นนี้ได้ นะครับ เชือกสีเหลืองชัดเจนสวยงาม สมอ ปักหญ้าโอเคใช้ได้แต่ถ้าปักที่อื่นก็ เลือกสมอให้ถูกประเภทของดินแล้วกันนะครับแล้วก็ตรงเสาปลายชีทนะครับข้างหนึ่งจะมีที่ห้อยตะเกียงมาให้นะ
ทำไง
นี่ตรงนี้